เคยขึ้นไปทำไฟบนที่สูงแล้วมือไม่พอถือเครื่องมือไหม คีมตัดก็ต้องมี คีมปอกก็ต้องถือ คีมจั้มก็ต้องหยิบอีก แต่ผมเนี่ยเจอคีมตัวเดียวทำได้หมด ตัดก็ได้ ปอกก็ได้ จั้มก็ได้ ตั้งแต่นั้นมางานไวขึ้น ไม่ต้องกลัวทำหล่น คุณล่ะ คิดว่ายังไงถ้ามีคีมแบบนี้ในกล่องเครื่องมือ
ขึ้นไปบนที่สูงทีไร ต้องพกคีมสามตัว มือจะงอกเพิ่มไหมเนี่ย แต่พอผมได้ลองคีมนี้ ตัวเดียวจบ ทั้งตัดทั้งปอกทั้งจั้ม แถมจับถนัดมือ งานก็ไวขึ้น คุณว่าแบบนี้โอเคไหมสำหรับสายช่างอย่างเรา
เวลาทำงานบนที่สูง เคยเซ็งกับเครื่องมือหล่นไหม ผมเป็นประจำ จนมาเจอคีมตัวนี้ รวมทุกฟังก์ชันไว้ในตัวเดียว ไม่ต้องสลับ ไม่ต้องหยิบให้ยุ่ง คุณล่ะ อยากมีคีมแบบนี้ไว้สักตัวไหม
คุณว่าจริงไหม งานช่างมันเสียเวลาตรงต้องเปลี่ยนเครื่องมือบ่อยๆ นี่แหละ ผมเลยเลือกใช้คีมตัวนี้ ตัวเดียวทำได้ครบ ตัด ปอก จั้ม ใช้เสร็จเก็บใส่กระเป๋า ไม่ต้องกลัวหล่น คุณล่ะ เคยคิดแบบนี้ไหม
ทำไฟบนที่สูง มือไม่พอจับ นี่เรื่องจริงนะ ผมเลยลองคีมสารพัดประโยชน์ตัวนี้ ดูสิ ตัดก็ได้ ปอกก็ได้ จั้มก็ได้ ทำงานเสร็จไว ไม่ต้องหงุดหงิด ว่าแต่ถ้าเป็นคุณจะเลือกใช้แบบนี้ไหม